ที่ทางสจพาสื่อมวลชนสัญจรวันนี้ท่านมีความคิดยังไงครับที่ท่านมีโอกาสได้ สื่อสัมพันธ์กันร่วมกับไอ้ข่าวหรือช่องอะไรช่องที่ท่านพามาวันนี้ท่านมีอะไรกันบ้างครับเชิญเลยครับ
ครับก็เป็น เป็นเรื่องที่ ระหว่างสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด กับ ผู้สื่อข่าวนะครับ
ครับ สื่อมวลชนเนาะท่านเนาะ
เออเป็นสื่อมวลชนนี่เราจะต้อง
ครับ
ทำงานโดยประสานกันอยู่โดยตลอดเนาะ
ครับผม ครับครับ
นะครับ ปีหนึ่งเราน่าจะมีโอกาสได้มา แลกเปลี่ยนมา เชื่อมสัมพันธ์กันให้มันสนิทสนม
ครับผม
นะครับ
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเราก็มาที่ปากช่องเนาะ
ครับ
นะครับ ผมก็ได้มาด้วย
ครับผม
ก็ทำให้เรารู้จักกันแล้วมีความสนิทสนมชิดเชื้อ
ครับ
นอกจากเราจะ ทำงานตามหน้าที่แล้วเรายังมีความสัมพันธ์
ครับผม
ในเรื่อง
ครับ
ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนาะ
ครับ ครับ
เราก็จะพูดจา
ครับ
อะไรกันง่ายขึ้นนะครับนะครับ
ครับในช่วงนี้นะครับท่านท่านรู้สึกยังไงบ้างครับที่ท่านพาพวกเรามาถึงจุดนี้แล้วต่อต่อไปภายภายต่อต่อไปอีกปีหน้าท่านจะมีความคิดยังไงบ้างต่อไปครับถ้าท่าน
ผมยังมีแนวคิดเดิมนะครับ ก็ก็คืออยากจะให้พวกพวกเรานี่เป็น เป็นครอบครัวใกล้ชิดกัน หรือถ้าหากเป็นครอบครัวเดียวกันได้ก็ยิ่งดีเนาะ
ครับผม
นะครับ เราจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันอย่าง
ครับผมครับ
สนุกสนานก็คือ
ครับ
อย่างงานพวกพวกผมถ้าจะก้มหน้าก้มตาทำอย่างเดียว โดยไม่ตีกลองเนาะ
ครับผม
โดยไม่มีใคร
ครับ
ทำให้คนอื่นรู้เนี่ยมันก็เหมือนไม่ทำอะไร
ครับ
นะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดได้ ได้มาร่วม
ครับ
กับทีมงานของ สื่อสื่อนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะได้กระจาย
ครับ
ข่าวการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็มีกิจอะไรบ้างเราทำที่ไหนบ้างอย่างนี้นะครับ
ครับ
เราก็จะได้ สื่อให้พี่น้องประชาชนของเราได้รับทราบนะครับ ว่าเราได้ทำอะไรบ้างทำที่ไหนเมื่อไหร่
ครับผมท่านผู้ชมครับขณะนี้ท่านผู้ชมผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงนะครับของที่ชุมชนของพักของที่จังหวัดเลยอยู่ทุกๆสถานีนะครับสำหรับวันนี้สักครู่นะครับเราจะพาท่านผู้ชม ชมจะต่อไปข้างหน้านะครับเพราะว่าวันนี้ยังไม่ค่ำนะครับช่วงค่ำเราจะพากันพี่น้องครับผมสงสัยท่านมีท่านสจออกมาข้างนอกกันเลย
ครับ วันวันนี้ท่านสาธารณสุข
แล้วของเก่าๆยังไม่เคยเห็นนะครับ
จ้องนี่มันจ้องอยู่นะ
เว้ยเว้ยไอ้ตีตัวนี้กินมานี่ ที่ท่าน้ำเนี่ยก็สุขใจนะครับที่มาอย่างนี้และอาจละน้อยทุกคนเนาะดีอกดีใจครับได้มาที่อย่างนี้ครับก็มีนักข่าวมาเยอะแยะนะครับสำหรับวันนี้ ครับเราจะเดินทางครับครับท่องเที่ยวต่อไปอีกสักครู่นะครับเดินทางมาถึงตรงนี้นะครับ ที่เรามาถึงจุดตลาดน้ำพอดีครับพยาแต่ช่วงนี้นักข่าวเราบันทึกภาพให้เรากลับไปบ้านเนี่ยพวกเราจะได้อยู่ตรงที่พักบ้านกันอยู่นะครับท่านหัวหน้าแดงครับสจที่มาเรามาท่องเที่ยววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณไอ้ท่านสจมากๆเลยครับที่ โอกาสให้พวกเราชาวสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับมาวันนี้นะครับ
ค่ะท่านสสก็เป็นห่วงนะคะเมื่อกี้ที่โทรมาถามอยู่ว่าอยู่ที่ไหน ตอนนี้ท่านติดราชการเอมาสัมมนาในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะยกสูงไหน บังบังบัง
เอาเห็นเพิ่นบ้านไหนได้
เออ
ภาพเรียบร้อย
ถ่ายรูปก็หมอ
นั่งอยู่ข้าง
ไปได้หลายภาพเราเลยว่าจะคนมีเจ้า
เป็นพยาก็ชอบมาถ่ายรูปกันเช่นกันนะคะ นกเอี้ยงจากโรงพยาบาลเสลภูมิค่ะ
มาถ่ายรูปกันครับ
เขาบอกว่าต้องมี responsibility แน่ วันนี้ทุกท่านนะคะเต้นไหวหกขวบยางขามสภาพบอกค่ะ หนึ่งสองสามก่อนเนาะ
หนึ่งสองสามเย่แล้วก็
มองง่ายๆคือเรื่องของมะเร็งตับมะเร็งท่อน้ำดีนะคะแล้วก็เรื่องของเบาหวานความดันอันนี้มันเป็นพฤติกรรมสุขภาพแต่ว่าจะเฮ็ดสกูปแบบใดจะเฮ็ดภาพแบบใดว่าปีอาเจ็ดเนี่ยให้ซอยเล่นเรื่องนี้อาจจะมีสปอร์ตมีอย่างส่งไปฝากขอความร่วมมือจากสื่อต่างๆช่วยดูแลตรงนี้ให้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือในเรื่องของ การจริงๆแล้วการศึกษาดูงานเนี่ยจะเป็น เสริมสร้างขวัญกำลังใจที่ท่านช่วยงานเราใช่ไหม
นี่ก็มา นี่เขามาถึง อัมพวาเดี๋ยวจะพาไปเมืองตลาดน้ำอัมพวา เรากลับไปเมืองนวนิยายของรัชกาล ที่สอง
หนึ่งสองสามค่ะอ่านะพร้อมนะคะ
กับผู้บ่าวเขา